สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ในช่องของแม่ดาว family ค่ะ วันนี้มา unbox กันนะคะ วันนี้แม่ดาวสั่ง colocasia มาค่ะ จะเป็นตัวไหนจะเป็นอะไรนะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ต้นนี้นะคะก็ สั่งซื้อทาง Shopee นะคะ แต่มีการแกะและหนึ่ง มีตัดไปแล้วหนึ่งคืออะไร นี่นะคะ ช่วงโปร 11 11 แต่แม่ดาวไม่ได้โปรอะไรกับเขาเลยนะคะ ดูเช็ค สภาพต้นกันก่อนนะคะ สภาพใบกันก่อน อะไรท่านนะคะเห็นแล้วเนาะคงจะรู้กันแล้วเนาะว่าเป็นตัวอะไร นี่นะคะ เป็น colocasia blackmagic กลายนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ ตอนนี้นะคะที่ แม่ดาวซื้อมาก็ยังราคาก็ยังหลักร้อยอยู่เลยนะคะ แพ็คค่อนข้างโอเคเลยนะคะ นี่นะคะ ร้านเขาก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ แต่ว่าต้องค่อยๆแกะนะคะ นี่เขาซับตรงคอน้องมาด้วย โอเคเลย ตอนนี้ก็เห็น หลายๆท่านนะคะ ตามหากันอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ Black Magic Glide นะคะ Black Magic Glide ก็จะ หน้าใบก็จะ สวยโดดเด่นนะคะ แต่ละใบก็ไม่เหมือนกันเนาะ ก้านก็ต้อง มีความเป็นสีเขียวด้วยนะคะ เป็นลายนะคะ มีทั้งสีเขียวแล้วก็สีดำสลับกันไปนะคะ ส่วนตรงก้านเนาะ เพราะว่า ตัวแท้ของเขาเนี่ย Magic Black Magic เนี่ย ก้านเขาจะออกแดงเข้มไปเลยนะคะ แบบนี้ แล้วเขาก็ซับ กระดาษมานะคะ หรือว่าใครจะซับ ตัวทิชชู่ก็ได้นะคะ สำหรับคนส่งเนาะ ร้านนี้แพ็คดีเลยนะคะแม่ดาวชอบ ไม่กระทบกระเทือนถึงน้องเลยนะคะ แล้วก็ สังเกต จากใบแล้วก็ต้นเขาเนี่ยคือแบบนี้คือรากเดินดีมากๆนะคะ ไม่เฉาเลยนะคะ ดูใบอันนี้เป็นใบแรกเขานะคะ นี่จะเป็นใบแรก ส่วนใบนี้เป็นใบที่สองค่ะ ลายก็ ยังไม่ชัดเจนนะคะ ต้องรอโตมาอีกหน่อยเนาะ แล้วก็ใบนี้ค่ะ อันนี้ได้มาในนาม Black Magic Guy นะคะ แบบนี้ โอเคเลยนะคะ รากเดินดีมากๆแล้วนะคะ แบบนี้ สำหรับใครนะคะที่ สั่งซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องพักฟื้นเขานะคะ สักประมาณ 3 วันนะคะ รอให้เขา ชันนะคะ คอชัน ใบแข็งแรง รากเดินดีนะคะ หรือว่า ถ้าเช็คมาสภาพนี้เนี่ย ก็โอเคแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนกระถางก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าอาการแบบนี้เนี่ย แม่ดาวจะเปลี่ยนกระถางเลยนะคะ เพราะว่าการรดน้ำของแต่ละบ้านแล้วก็ดินแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งสังเกตจากดินเนี่ย จะเป็นดินเหนียว ผสมมะพร้าวสับมานะคะ แบบนี้แม่ดาวจะเปลี่ยนดินให้เขาเลยนะคะ ไปเปลี่ยนดินกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราแกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ดาวจะเช็คดูดินด้วยนะคะว่าดินเขาเป็นยังไงดูรากเช็คดูรากแล้วก็ ดูส่วนข้างในนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆดึงออกมานะคะ แบบใช้มือ ดันก้นแบบกระถางแบบนี้นะคะ รากเดินดีมากๆแล้วนะคะ นี่ ค่อยๆแกะดินเดิมเขาออกอะนะคะ อาจจะมีแมลงบ้างนะ แบบนี้นะคะ วันนี้แม่ดาวก็ลืมใส่ถุงมืออีกแล้ว เพราะว่าพักหลังเนี่ย แม่ดาวค่อนข้างที่จะใส่ถุงมือบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนๆเนี่ยหลายๆปีมาเลยที่แม่ดาวปลูกอะไรก็ตามเนี่ยแม่ดาวไม่ใช้ถุงมือเลยนะคะ แต่ว่าพอมาเมื่อ ช่วงฤดูฝนเนี่ย ไม่แน่ใจว่าแม่ดาวมีแผลตรงบริเวณมือเมื่อไหร่นะคะ ก็ปลูกน้องปลูกเด็กๆไปนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ อีกวันหนึ่งนะคะ ก็มีแผล เป็นแผล ตรงยังมีแผลเป็นอยู่เลยนะคะ ตรงนิ้วนี้นะคะ นี่นะคะ ลองไปหาข้อมูลดู แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า ยังมีแผลอยู่นะคะ ไปดูหาข้อมูลดูว่าเป็นอะไรนะคะ ก็เท่าที่เทียบรูปเนี่ย จะเป็นเหมือน พยาธิอะค่ะ พยาธิ ที่เขาชอนชัยบนใต้ผิวหนังของเราอะนะคะ จะคัน แบบ คันมากๆเลยนะคะ ต้องใช้ยาแล้วก็ไม่ กว่าจะหายเนี่ยก็ใช้ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ก็เลยตั้งแต่เจอแบบนี้มานะคะ ก็เลยแบบจะต้องใส่ถุงมือตลอดนะคะ เราไม่รู้ว่าใต้ดินน่ะ มีแมลงหรือมีอะไร หรือเปล่านะคะ แบบนี้เป็นรากใหม่นะคะ รากใหม่หมดเลยนะคะ จะไม่ต้องตัดทิ้งก็ได้นะคะ แบบนี้สามารถที่จะใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ สุขภาพน้องค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร แบบนี้เราก็ สามารถที่จะ เปลี่ยนกระถางได้เลยค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหี่ยวเน่า แม่ดาวก็จะขอแกะทิ้ง พอแกะปุ๊บก็จะเจอเขี้ยว ตรงนี้นะคะ นี่มีเขี้ยวนะคะ มีเขี้ยวเล็กๆ ตุ่มเล็กๆอยู่นะคะ ส่วนไซส์กระถางจะใช้เป็นไซส์เดิมก็ได้นะคะ นะคะ หรือว่าจะขยับไซส์ขึ้นมาเป็นไซส์นี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราปลูกเนี่ย ไม่ได้ทำการ เขาเรียกว่าขายหรือว่าจำหน่ายนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้กระถางเบอร์ใหญ่ได้ เพราะว่าน้องก็จะโตเร็วมากๆเลยนะคะ สำหรับบอนแบล็คเมจิกนะคะ ใส่ดินลงไปเลยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยดินแล้วก็ นำ ต้นบอนนะคะ วาง ดูจัดทรงรากเขาด้วย ให้เขาหากินได้สะดวกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วกระถางนี้นะคะแม่ดาวจะใช้จานรองนะคะ เพื่อเป็นการเลี้ยงแบบหล่อน้ำนะคะ จะใส่น้ำนะคะ ประมาณ1นิ้วนะคะ เลี้ยงเขาไว้นะคะ หล่อน้ำเขาไว้ เขาจะได้โตเร็วรากเดินดีนะคะ นี่นะคะ ส่วนปุ๋ยเนี่ยในดินของแม่ดาวก็จะมีปุ๋ยคอกอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของสูตรดินเนี่ยก็เหมือนกับตัวอื่นๆที่แม่ดาวเคยลงคลิปไว้นะคะ ก็จะเน้นความโปร่ง การระบายน้ำได้ดีนะคะ ส่วนความชื้นนะคะ ก็จะมีขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับอยู่แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ไว้มาอัปเดตดูนะคะว่า น้องเขาจะโตได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสีเขานะคะ จะ มีการพัฒนา ไปมากแค่ไหนนะคะ ก็ไม่ทราบว่าทางต้นทางหรือว่าแม่ค้าเขานะคะ จะเลี้ยงแดดหรือว่าเลี้ยงแบบร่มลำไรนี้เราไม่ทราบ แต่ว่าทางแม่ดาวเนี่ยก็จะ อย่างน้อยๆเลยนะคะ แดดก็จะต้องได้ครึ่งวันนะคะ อย่างน้อยก็ได้ครึ่งวันเนาะ แบบนี้จะเลี้ยงให้เขาอัปเดตให้เขาแบบ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีลวดลายที่สวยงามนะคะ แบบนี้เป็นบอนแบล็คเมจิกกลายนะคะ ก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ ความสวยตรงก้านเขาก็สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะสำหรับคลิป unbox นะคะ unbox colocasia blackmagic กลายนะคะ กระถางนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่ดาก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ ขอฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยนะคะ ยังไงไว้มาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ